มาดูความเคลื่อนไหวของสโมสรแบดมินตันบ้านทองหยอดนะคะตอนนี้พยายามที่จะส่งเด็กๆนะคะไปแข่งขันในระดับนานาชาติมากขึ้นและล่าสุดนั้นมีเด็กในสังกัดค่ะไปแข่งขันที่อินเดียหลายคนด้วยกันค่ะ นักกีฬาแบดมินตันเยาวชนของสโมสรจำนวน 15 คนนำโดยน้องจิวภัทรสุดาชัยวันเจ้าของฉายาน้องเมย์2และน้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารและน้องจริงพัชรพลนิพรรำดาวรุ่งของบ้านทองหยอดนะคะเดินทางไปแข่งขันรายการอินเดียจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลแบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ 2015 ที่ประเทศอินเดียนะคะซึ่งเป็นรายการเก็บคะแนนระดับนานาชาติในรุ่นเยาวชน ผู้จัดการสโมสรบ้านทองหยอดนะคะเปิดเผยว่าตอนนี้สโมสรมีนักกีฬาในระดับเยาวชนจำนวนมากซึ่งสโมสรพยายามส่งแข่งขันต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มจากในอาเซียนก่อนจะขยับสู่เอเชียและยุโรปต่อไปเพื่อให้นักกีฬาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สู่เป้าหมายทีมชาติต่อไปค่ะ
อาจจะปีหน้า อาจจะมีไปยุโรปบ้าง ก็ดูตามผลงานของเด็กแต่ละคนแล้วก็ความเป็นไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากจะส่งไปให้ได้มากที่สุดทั้งจะเป็นในระดับเยาวชนและระดับโอเพ่นที่ พื้นที่อยู่แบบใน10ประเทศอาเซียนหรือว่าไม่ไกลเกินค่าใช้จ่ายไม่สูงมากเราก็จะส่งเต็มที่ให้เขาไปหาประสบการณ์ค่ะทำให้เขารู้ว่าอ๋อที่เขาแพ้เนี่ยเขาแพ้ประสบการณ์เจอรุ่นพี่เก่าๆเนี่ยเขาก็จะ รู้และคราวหน้าเขาจะตียังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องจัดการกับความรู้สึกณตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในการไปแข่งต่างประเทศนะคะ ก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะค่ะ ดูคนแบบตีดีๆเก่งๆว่าลูกไหนเขาดีก็ นำมาซ้อมค่ะ ก็ทำให้เราพัฒนา ขึ้นค่ะในการไปแข่งครั้งนี้ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าเป็นรุ่น Under 19 ค่ะ ก็เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโต ก็จะทำให้ดีที่สุด
อินเดียจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลแบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ 2015 นะคะจะแข่งขันระหว่างวันที่ 3-6 กันยายนนี้ที่อินเดียนอกจากนักแบดมินตันเยาวชนจากสโมสรบ้านทองหยอด 15 คนแล้วก็ยังมีนักกีฬาจากสโมสรแกรนูล่า 1 คนและสโมสรทีไทยแลนด์อีก 1 คนเดินทางไปแข่งขันค่ะ